ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม SAOIF นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่ สิบเก้า นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็ ส่วนของการอัปเดตข่าวสารนะครับที่ทีมผู้พัฒนานะครับเขาได้ออกมาพูดเนาะก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับทั้งหมด เจ็ด เรื่องด้วยกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างเนาะก็ส่วนแรกนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่มอุปกรณ์ใหม่นะครับก็คือเป็นแหวนนั่นเองนะครับซึ่ง ส่วนของแหวนอันนี้คือผมได้ทำการทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าแหวนคืออะไรนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูส่วนของคลิปนั้นได้เนาะก็ส่วนของแหวนนะครับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมนะครับส่วนของที่ทางเกมนะครับเขาได้บอกมาด้วยเนาะว่าส่วนของแหวนอันนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเนาะก็ ส่วนของระบบแหวนอันนี้นะครับจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะเดือนกรกฎาคมนะครับเป็นต้นไปนะส่วนของระบบแหวนก็จะ มาให้เราหาแล้วนะครับส่วนของวิธีการคราฟหรือว่าแหวนคืออะไรนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถไปดูในคลิปที่แล้วได้เลยนะครับนะอ่าโอเคก็ส่วนของทีมผู้พัฒนานะครับที่ได้ออกมาพูดเนาะเกี่ยวกับเรื่องของระบบแหวนนะครับก็เขาก็ได้อ่าเพิ่มเติมนะครับเข้ามาอยู่ทั้งหมด สองถึงสาม เรื่องด้วยกันนะครับนะก็เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ option เนาะซึ่งเรื่องของ option ของในแหวนเนี่ยก็อย่างที่คลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้บอกเอาไว้ว่าแหวนอันนี้เนี่ยคือมันสามารถใส่ได้ทั้งหมดสอง option ใช่ไหมครับแต่ว่าสามารถใส่ได้สอง option เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทางเกมนะครับเขาได้บอกมาว่าจะมีส่วนของ option หลักแล้วก็ส่วนของ option รองมาด้วยนะครับส่วนของ option หลักเนี่ยทางเกมเขาบอกมาว่าส่วนของ option หลักเนี่ยคือจะไม่สามารถครับเปลี่ยนส่วนของความสามารถได้นะครับเช่นถ้าเรา craft ได้แหวนธาตุไฟนะครับส่วนของ option หลักของมันคือทำให้ skill ธาตุไฟแรงขึ้นนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนของ option หลักนะครับของ แหวนธาตุไฟเนาะก็ส่วนของ option รองครับทางเกมเขาบอกว่าเราจะสามารถครับเปลี่ยนได้ตามใจชอบของเราเลยนะครับและแต่เราเนาะซึ่งตรงของการเปลี่ยน option รองเนี่ยเราก็ต้องไปดูในของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันเปลี่ยนยังไงนะอ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราสามารถได้รับแหวนขั้นสูงสุดได้ด้วยนะครับโดยที่เราเอาแหวนที่ craft มาโดยเป็นแหวนธาตุอะไรก็ได้นะครับสามารถมาเลื่อนขั้นเป็นแหวนขั้นระดับสูงสุดได้นะครับซึ่ง การเลื่อนขั้นของแหวนขั้นระดับสูงสุดอันนี้เนี่ยคือเราก็ต้องไปดูในของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้คือทางเกมเขายังไม่ได้บอกมานะว่าเออแบบการเลื่อนขั้นเป็นแหวนขั้นระดับสูงสุดเนี่ยคือมันทำยังไงนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนาะนะครับของแหวนนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนสุดท้ายนะครับของแหวนก็คือจะเป็นแหวนพิเศษนั่นเองนะครับแหวนพิเศษคืออะไรนะครับเป็นแหวนที่สามารถยัดส่วนของความสามารถของ skill เข้าไปได้นะเช่นถ้าเรา craft ได้แหวนธาตุไฟและถ้าเราใส่ไป สล็อตส่วนของอุปกรณ์แล้ว และถ้ามันมีขึ้นว่าสามารถใส่ส่วนของความสามารถของ skill ไปได้ แสดงว่าแหวนอันนั้นน่ะเป็นแหวนพิเศษนะครับ ถามว่าแหวนพิเศษจะมี option รองกับ option หลักไหม คำตอบก็คือ option หลักอ่ะมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า option รองนะครับ อันนี้คือไม่รู้นะอ่าแล้วก็ถ้าทางเกมนะครับเขานำส่วนของระบบแหวนมาแล้ว ทางเกมเขาจะทำส่วนของ skill เฉพาะแหวนมาไหม อันนี้คือผมยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าทางเกมเขายังไม่ได้บอกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอย่างที่ทางเกมเขายกตัวอย่างมาให้เนี่ย ก็คือมันจะเป็นส่วนของ skill slot buff นะครับ skill ทำอะไรได้ก็คือเมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ skill ที่ใช้กับปุ่มสวิตช์จะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเนาะที่ทางเกมเขายก skill มานะครับ ก็ส่วนของ skill เฉพาะแหวนอันนี้คือผมยังไม่รู้นะท่านผู้ชมต้องไปดูของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทางเกมเขาจะทำมาไหม ถ้าทำมาอ๋อผมพูดจริงๆนะ คือมัน ไม่น่าจะคุ้มอะมั้ง <laughs> นะครับ อันนี้เอาส่วนตัวผมนะ คือผมรู้สึกว่าถ้าทางเกมเขาทำอ่า skill เฉพาะแหวนมาเนี่ย คือมันไม่น่าจะดีนะ เออ นะครับ อันนี้ส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าอ่าถ้าสมมุติคนที่เขาเปิดได้อ่าส่วนของ skill เฉพาะแหวนมาเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเออแบบ เออทำมาใหม่ใช่ไหม skill อะไรแบบเนี้ยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะไม่ดีนะ ถ้าทางเกมเขาอ่าทำส่วนของ skill เฉพาะแหวนมานะ อืมนะครับอ่ะโอเคครับ อันนี้คือส่วนของแหวนพิเศษนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของอุปกรณ์ใหม่นะครับ ก็คือแหวนนั่นเองเนาะอ่ะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนของอุปกรณ์แหวนนะครับ จะเริ่มใช้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนกรกฎาคมนั่นเองเนาะนี่ครับส่วนต่อไปเนาะก็คือแหวนมาแล้วใช่ไหมครับ ทางเกมเขาก็เลยอ่าทำส่วนของ dungeon หาของ craft ของแหวนมานั่นเองครับ ซึ่ง dungeon เนี้ยก็คือจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ หลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ dungeon การหาของส่วนของ craft ของแหวนนะครับ เพื่อเอาไป craft แหวนได้นั่นเองครับ ส่วนของ dungeon เนี้ยนะครับจะเป็นแบบ wave wave นะ อ่าก็ ถามว่าใน dungeon เนี้ยแจกอะไรกันบ้างครับ ใน dungeon ที่ผมเห็นตรงข้างหน้าตรงนี้นะ คือเขาจะแจกเป็นหินคริสตัลแหวนมาครับ ซึ่งหินคริสตัลแหวนอันเนี้ยท่านผู้ชมก็สามารถไปดูในคลิปที่แล้วได้เนาะว่ามันทำอะไรได้นะครับนะ อ่าโอเค ก็ส่วนของอ่า dungeon นี้นะครับจะเป็นแบบ wave wave เนาะถามว่ามี wave ไหนกันบ้างครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ ส่วนของ dungeon นี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอ่าสี่ wave ด้วยกันนะครับ wave หนึ่ง wave สอง wave สามก็จะเจอแค่อ่าลูกกระจอกนะครับส่วน wave สุดท้ายอันนี้เนี่ยก็จะเจอบอสนะครับบอสที่เราจะเจอเนี่ยก็คือจะเป็นบอสยมทูตนะครับก็คือจะเป็นบอสถือเคียวนั่นเองเนาะนะครับผมอ่ะอันนี้คือส่วนของ dungeon หาของ craft ของแหวนนั่นเองนะครับผมส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของเพิ่มบอสใหม่นั่นเองครับบอสที่ทางเกมนะครับเขาก็จะเพิ่มมาเนาะก็คือจะเป็นบอส โคบอแห่งดาวราตรีนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้ดูภาค The Movie ล่าสุดนะ บอสตัวนี้นะครับก็จะโผล่ออกมานะครับให้เราเห็นเนาะว่าเออแบบความเท่ของพี่แกเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อ่ามันจะเป็นบอสเหมือนกับโคบอสนะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นร่างพัฒนาของโคบอนั่นเองนะครับ ซึ่งทางเกมเขาก็ได้ตั้งเป็นชื่อว่าอาโคบอแห่งดาวราตรีนะครับ ซึ่งอ่าส่วนของบอสใหม่เนี้ยนะครับจะเป็น dungeon มาให้เราเล่นเนาะและเมื่อเราลงผ่านครับเราก็จะได้รับส่วนของทรัพยากรนะครับใน dungeon นี้ไปเลยเนาะนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนของการเพิ่มบอสใหม่นะครับบอสใหม่ก็คือจะเป็นโคบอสแห่งดาวราตรีนะก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของเทศกาลกับอ่าพี่เอกิวนั่นเองครับก็อ่าส่วนของเทศกาลกับพี่เอกิวอันเนี้ยนะครับจะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะเดือนกรกฎาคมนะครับหลังเปิดเซิร์ฟนะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับเดือนสิงหาคมนะครับหลังปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับเกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับ dungeon นั่นแหละเนาะให้เราลงกับพี่เอกิวนะครับเมื่อเราลงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับของในส่วนของ dungeon นี้ไปเลยนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนของอ่าอีเวนต์เนาะเทศกาลฤดูกับพี่เอกิวนั่นเองนะก็จะเป็นพี่เอกิวใจเกเรนั่นเองนะนะครับผมส่วนต่อไปเนาะก็จะเป็นส่วนของทัวร์นาเมนต์ตกปลานะครับก็เกี่ยวกับอะไรนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับการตกปลาประจำปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับใครที่ตกปลาได้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลไปเลยเนาะ รางวัลมันจะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับส่วนของรางวัลนะครับในอ่าส่วนของทัวร์นาเมนต์นี้นะก็จะเป็นส่วนของ skill slot buff นะครับซึ่ง skill slot buff ของ skill อันนี้เนี่ยจะมีให้แลกอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับเพชรเนาะซึ่งเพชรอันนี้คือผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางเกมเขาจะแจกเท่าไหร่นะครับผมอ่ะก็เอาส่วนของทัวร์นาเมนต์ตกปลานะครับถามว่ามาวันที่เท่าไหร่ก็มาวันที่สามนะครับเดือนสิงหาคมเนาะหลังเปิดเซิร์ฟนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเดือนสิงหาคมนะครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้คือส่วนของระยะเวลาเนาะส่วนของทัวร์นาเมนต์ตกปลานะครับใครที่อามีเบ็ดดีๆหรือว่าเอ่อใครที่แบบมี trick ดีๆนะครับในการตกปลานะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเข้าร่วมการแข่งขันเนาะการตกปลาได้นั่นเองนะครับผมส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับก็ตู้ใหม่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ธีมแนวนักตกปลานะครับซึ่งอ่าตู้นี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ skill ด้วยกันนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูส่วนของ skill เดี๋ยวเรามาดูวันมากันดีกว่าเนาะว่ามาวันไหนนะครับก็ส่วนของตู้ธีมนักตกปลานะครับจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะเดือนกรกฎาคมนะครับหลังเปิดเซิร์ฟจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับเดือนสิงหาคมเนาะหลังปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับส่วนของ skill นะครับมี skill อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะก็ส่วนของ skill แรกเลยเนาะก็คือจะเป็น skill ของยูกินะครับยูกิอันนี้ก็จะเป็น Connect Continue นะครับเป็นดาบเดี่ยวธาตุลมเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสี่ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เพิ่มพลังป้องกันตามจำนวน stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที และ buff ที่อยู่บนหัวของเราทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นอีก สิบ stack ยกเว้น buff ด้านลบ Connect Continue ของสกิลยูกิก็คือเมื่อสกิลนี้โดนศัตรูจะฟื้นฟู เอช พี ตามจำนวนการใช้สกิล Connect Continue เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน แล้วก็ สี่พัน นะครับ อันนี้คือสกิลของยูกิเนาะ สกิลยูกิอันนี้ดีไหมส่วนตัวคิดว่าดีนะ เพราะว่ามันมีส่วนของการเพิ่ม buff ที่อยู่บนหัวของเราด้วยนะครับ อีก สิบ stack เนาะ อันนี้คือข้อดีของสกิลยูกินะ แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งของสกิลยูกิก็คือมันเพิ่มพลังป้องกันตาม stack ที่อยู่บนหัวของเราด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีอีกข้อดีหนึ่งเนาะของสกิลยูกินะครับ อันนี้คือส่วนของสกิลยูกิ สกิลต่อไปเนาะก็คือจะเป็นสกิลชินอนนะครับ สกิลชินอนนะครับก็จะเป็นสกิล Awake เนาะ ก็จะเป็นธนูธาตุน้ำนะครับ สกิลทำอะไรได้บ้างเนาะทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่งครั้ง buff ก็คือเพิ่มอัตรา critical เท่ากับ เอช พี ที่เรามีอยู่เป็นเวลา สิบห้า วินาที ยิ่ง เอช พี เราเหลือน้อยอัตรา critical ยิ่งติดมากขึ้น Awake Skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม Rest จะเพิ่มค่าความเสียหายตอนที่เรากดปุ่มสวิตช์อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสกิลของชีนอนเนาะ สกิลชีนอนดีไหม ส่วนตัวคิดว่าให้ประมาณกลางๆพอนะครับ เพราะว่าด้วยการเพิ่มอัตรา critical เนี่ย คือผมมองว่าคือมันน่าจะไม่ค่อยดีนะ คือมันต้องให้ เอช พี เราเหลือน้อยก่อนนะเออ นะครับ อัตราคีถึงจะติดดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าสกิลชีนอนอันเนี้ยคือมันมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่สกิล Awake ของมันนั่นแหละนะครับ มันจะทำให้อ่าสกิลที่อยู่ปุ่มสวิตช์เนี่ย คือมันจะทำให้แรงยิ่งขึ้นไง เออ นะครับ อันนี้คือข้อดีของสกิลชีนอนนะครับ ส่วนข้อเสียก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็คือการเพิ่มอัตราคีนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือสกิลของชีนอนนะ สกิลต่อไปเนาะก็คือจะเป็นสกิลของน้องยุ้ยนะครับ ก็จะเป็น slot buff เนาะ สกิลทำอะไรได้บ้างครับ ปลาสีสวย เพิ่มพลังป้องกัน สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย ร้อนจังเลย เมื่อกดปุ่มสวิตช์ตัวเองจะอยู่ในสถานะเผาไหม้ เป็นเวลา สามสิบ วินาที ทะเลแห่งไฟ เมื่อโจมตีปกติหรือใช้สกิล ศัตรูจะโดนสกิลธาตุไฟแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสกิลของน้องยุยเนาะ ถามว่าดีไหม ส่วนตัวคิดว่าดีสำหรับคนที่ใช้สกิลธาตุไฟเท่านั้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอ่อด้วยสกิลของทะเลแห่งไฟเนี่ย คือมันจะทำให้ monster หรือว่าบอสเนี่ยโดนสกิลธาตุไฟแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือข้อดีของสกิลน้องยุยอันนี้นะครับ ส่วนของข้อเสียของสกิลน้องยุยอันนี้เนี่ย ก็คือจะเป็นส่วนของสกิลร้อนจังเลยนะครับอ่าคือมันจะทำให้เราติดเผาไหม้ไง แต่ว่าไอ้สกิลไอ้ที่ติดสถานะเนี่ยคือผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้น้ำยา ในการล้างสถานะได้หรือเปล่า ถ้าใช้ในการล้างได้นะครับ สกิลน้องยุยนะถือว่าเป็นสกิลที่ดีสำหรับคนที่ใช้สกิลธาตุไฟเนาะนะครับผม อันนี้คือสกิลของน้องยุยนะ สกิลต่อไปเนาะก็คือจะเป็นสกิลสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นสกิลของซาจินะครับ เป็นมอสสกิลเนาะเป็นหอกธาตุไฟนะครับ สกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมด โบนัสเมื่อใช้สกิลธาตุไฟสกิลนี้จะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สกิลคิริโตะหนึ่งสกิลหรือมากกว่าจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย หน่วยนะครับ อันนี้คือสกิลซาจิเนาะก็จะเป็น mod ด้วยใช่ไหม ถามว่าดีไหมส่วนตัวคิดว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่าด้วยการโจมตีของสกิลซาจิอันนี้เนี่ยคือมันตีศัตรูทั้งหมดด้วยไงเออนะครับ คือสกิลเปอร์เซ็นต์น่ะคือมันเยอะด้วยแหละนะสกิลของซาจิอันเนี้ยแถมโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วย อันนี้คือข้อดีของซาจิครับ อันนี้คือสกิลของซาจิเนาะ และอันนี้คืออ่าสกิลของตู้ใหม่นะครับที่จะมาเนาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับผม อันนี้คือการอัปเดตข่าวสารทั้งหมดนะครับที่ทางทีมผู้พัฒนาเนาะเขาได้ปล่อยออกมานะครับ ก็ patch ใหญ่ๆเนาะก็คือจะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนกรกฎาคมเนาะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีไว้เท่านี้เนาะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับเกม SAOIF ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซีเกมผมบ๊ายบายจ้า